เฮ้ยฉันมีข่าวดีมาบอกเว้ย เฮ้ยฉันไม่มีเวลามาเล่นซ่อนแอบกับพวกแกนะเว้ย จ้าเอ๋ ไอ้เจน ไอ้รวย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไอ้แมนเปล่าน่ะ
โอ
ไอ้แม้น
ยเออ
อุ้ย ไอ้แมนไอ้บ้านี่มันออฟฟิศเว้ย พาใครมาทำบัตรสีบัตรเถลิงเนี่ยน่าเกลียด
โอ้ย นี่มึงคิดอะไรเนี่ยไอ้เจนหัวกูโขกโต๊ะ
เอา จะไปรู้เหรอเห็นมึงซีดอุยซีดอุยซีดอุยก็คิดอะดิ
เฮ้ยไอ้เจน
ฮะ
ได้รวยไปไหนวะเนี่ย
ขอให้รวยลางานครึ่งวันพาลำดวนไปหาหมอ
ฮะทำไมมันไม่รู้จักป้องกันกันวะแล้วนี่กี่เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือนเฮ้ย ไปดูหมอดู
เฮ้ยไอ้เจน ฉันมีเรื่องเด็ดจะมาบอกเว้ย
ใครวะ
ก็ไอ้ฮาดกับคุณคริสติน่าไง
จริงเหรอเฮ้ย รู้เรื่องนี้ได้ไงอ่ะ เฮียหมูบอกใช่ไหม โหเฮียหมู เฮ้ยนี่ไม่ได้นะเว้ยอย่าบอกเหมียวเด็ดขาดนะเว้ยเรื่องนี้ขอร้องนะไม่งั้นนะออฟฟิศแตกแน่
ไม่บอกก็ไม่มันสิวะ
โหนี่ไอแมนถ้ามึงบอกนะขอให้มันไม่ขันเถอะสาธุ
ว้าไอ้เจนมึงถอนคำพูดอย่างนี้ได้ไอ้เจน ไอ้เจน โอ้ย ทำไมขันมันจะเป็นสภาพไหนวะเนี่ย
นี่นายแมน งานของคุณคริสเสร็จหรือยัง เดี๋ยวเขาจะมาคุยแล้วนะ
นี่ เหมียวอยากจะรู้ใช่ไหมว่างานเสร็จหรือยัง
ใช่
นี่เหมียวทำหน้าดุนะแล้วก็เดินเข้าไปหาไอ้เจนแล้วก็บอกกับไอ้เจนว่าเหมียวรู้ความจริงหมดแล้วแล้วเหมียวก็จะรู้ว่างานเสร็จหรือยัง
จริงเหรอ เจน เหมียวรู้ความจริงหมดแล้วนะ
เหมียวรู้เรื่องว่าพี่ห้ากับแฟนเก่าเนี่ยมาเจอกันแล้วเหรอ
ไม่เห็นได้คำตอบเลยอะ ว่าไงนะ เมื่อกี้เจนพูดว่าไงนะ พี่ฮาร์ดกับแฟนเก่าเหรอ
เอาแล้วเหมียวรู้ได้ไงอะ เฮ้ย
เฮ้ย ฉันไม่ได้บอกนะแกบอกเองต่างหาก
คือไม่ ก็ได้เดี๋ยวเล่าความจริงให้ฟังคืออย่างนี้คือแต่ว่าเหมียวต้องรับปากก่อนนะว่าเหมียวเนี่ยจะไม่ไปต่อว่าต่อขานไปทำร้ายอะไรพี่ฮาดเขาว่า
ได้
คืออย่างงี้นะมันแบบว่า ปีห้าล่ะเขา ไม่เจอแฟนเก่าอ่ะ อะไรเนี่ย จะไปไหน
เหมียวจะไปฆ่าพี่ฮาดทำไมพี่ฮาดถึงไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เหมียวฟัง
เดี๋ยวเหมียวเดี๋ยว ขอร้อง อ๋อคืออุ้ย หัดเต้นแทงโก้อยู่ฮะตื่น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 
โอ้ ยคอเคล็ด
โอ้ยคอเคล็ดเหมือนกันอุ้ย
เป็นอะไรไปเหรอเหมียว
คือว่าแฟนเหมียวที่ชื่อ
ว้าชัวร์อุ้ยคือไปทำงานที่เหมียวมีงานทำไม่ใช่เหรอจ๊ะนี่ไปทำงานก่อนแล้วกัน คืออย่างนี้ฮะ แบบว่าแปลกนะฮะจะมาตามงานใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเรียกแมนให้นะครับแมนไอแมนเว้ย
ไอแมนไม่อยู่
อ้าว
ทำไมพี่ฮาดเขาไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เหมียวฟังเลยอ่ะ
คือ
คุณเหมียวว่าอะไรนะคะ แฟนคุณเหมียวชื่ออะไรนะคะชื่อฮาร์ดหรือว่าชื่อฮาร์ดคะ
คนเดียวกันค่ะ
โอ้คืออย่างเงี้ยเหมียวมีงานลูกค้ารออยู่เหมียวไปจัดการงานก่อนนะจ๊ะ คืออย่างงี้ฮะผมว่านะฮะแปลกนะฮะคนเราชื่อมาคล้ายกันตรงกันได้ยังไง มันสับสนนะฮะเดี๋ยวนี้ชื่อมันตั้งเยอะ
คุณชัดเจนคะ
ค่ะ
ฉันพอจะเข้าใจแล้วอะค่ะ
โอ้อาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้นะครับและอีกอย่างนะครับผมว่านะครับคืออย่างนี้ฮะคุณคริสติน่าเนี่ยยังอาจจะยังไม่ได้เจอแฟนเหมียวเขาอะฮะ
เคยเจอแล้วค่ะ
อุ้ย เจอ
ฉันว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะฉันคงต้องคุยกับเหมียว
โอ้ ขอร้องแล้วครับ please ครับ no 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 ไม่ได้ครับไม่ได้เลยนะครับอย่าไปเจอเลยนะครับผมขอร้องนะครับอย่าไปเจอเด็ดขาดนะครับผมรู้ดีครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ยังไงก็ตามแต่พี่ห้าจะต้องพานางนั่นเนี่ยมาเจอเหมียวตอนบ่ายสองที่ร้านเดิมเข้าใจไหม
อุ้ย
แค่นี้นะ คอยดูนะเจอเมื่อไหร่เราก็ตายแน่
อุ้ย